สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับคำถามคำถามหนึ่งที่ได้มีน้องคนหนึ่งถามผมมานะครับว่าพี่เจษพี่เจษผมเนี่ยเพิ่งได้ไปดูหนังเรื่อง Top Gun Maverick ที่ทอมครูซแสดงเนี่ยเราได้เห็นนะครับผมประเทศของตัวร้ายในหนังเนาะซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกโดยตรงหรอกครับว่าเป็นประเทศอะไรแต่ว่าก็พอจะเดาๆกันได้นะครับว่าคงหนีไม่พ้นอิหร่าน เพราะก็เรียกได้ว่านอกจากเครื่องบินซู57ที่เราเห็นในหนังแล้วเนี่ยทางฝั่งของพวกตัวร้ายเนี่ยนะครับผมก็ยังมีเครื่อง F-14 Tomcat ที่จอดอยู่ในสนามบินด้วย น้องเขาเลยไปหามาต่อนะครับผมก็เห็นว่าเอ้า ประเทศอิหร่านในชีวิตจริงๆเนี่ยก็มีฝูงเครื่องบิน F-14 เช่นเดียวกันคำถามก็คือทำไมนะครับผมประเทศที่เรียกได้ว่าเกลียดอเมริกาเข้าไส้อย่างอิหร่านเนี่ยถึงมีเครื่องบินรบสัญชาติอเมริกันที่ยังคงประจำการใช้งานอยู่ณทุกวันนี้จำนวนหลายสิบลำเลยเหมือนกัน มันเป็นเพราะอะไรกันแน่นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันเลยดีกว่า ซึ่งก่อนที่เราจะมาพูดกันถึงนะครับผมเหตุผลที่ทำไมอิหร่านถึงครอบครอง F-14 เนี่ยเผื่อคนไม่รู้นะครับผมเรามาทำความรู้จักกับเครื่องบิน F-14 กันซะหน่อย จะได้พอจะรู้เป็น background นิดนึงนะครับผมว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง และมีราคาแพงมากขนาดไหน เครื่อง F-14 Tomcat เนี่ยนะครับผมเป็นเครื่องบิน Supersonic Fighter Jet ที่ถูกพัฒนาและสร้างโดยบริษัท Grumman Aerospace Corporation ในช่วงกลางๆ ปี 1960 และได้ถูกเลือกเข้ามาประจำการในกองทัพเรือสหรัฐ ในช่วงปี 1970 จนถึงช่วงปี 2000 เลย เจ้าเครื่อง Tomcat นี้เนี่ยมีความยาวตลอดลำนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 19.1 เมตร ความสูงอยู่ที่ 4.9 เมตร ก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินที่ลำใหญ่มากๆเหมือนกัน น้ำหนักตัวเครื่องเปล่าๆเนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 19-20 ตัน ส่วนน้ำหนักเต็มพิกัดสูงสุดตอนจะ take off เนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณ 33 ตัน ทำความเร็วสูงสุดเนี่ยประมาณนะอยู่ที่ 2.3 มัคหรือ 2,847 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าบินในเพดานบินที่สูง ส่วนถ้าบินเพดานบินต่ำเนี่ยนะครับผมความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 1.2 มัคหรือว่า 1,452 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนอกจากที่เจ้าเครื่องบินลำนี้เนี่ยจะทำความเร็วได้สูงแล้วเนี่ย มันยังมีความคล่องตัวที่อยู่ในเกณฑ์โอเคเลยทำให้มันเนี่ยนะครับผมถูกใช้งานในหลากหลายรูปแบบได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการบินสกัดกั้น บินขับไล่นะครับผมหรือโจมตีเป้าหมาย เพราะอาวุธที่มันติดมาด้วยเนี่ยนะครับผมด้วยความที่เป็นเครื่องบินหลากหลายวัตถุประสงค์ของทางกองทัพเรือเนี่ยจึงมีขีดความสามารถที่ใช้อาวุธได้หลากหลายรูปแบบตามภารกิจของมัน โดยที่มันเนี่ยนะครับผมจะมีปืนขนาด 20 มิลลิเมตรด้วยกันเนี่ยนะครับผมอยู่ถึง 2 กระบอก และสามารถใช้งาน missile Air to Air ได้หลากหลายรุ่นเลยยกตัวอย่างเช่น AIM หรือ AIM-54 Phoenix AIM-7 Sparrow และ AIM-9 Sidewinder ซึ่งพวกนี้เนี่ยคืออาวุธที่เอาไว้ใช้จัดการกับอากาศยาน และถ้าเกิดเป็นเป้าหมายภาคพื้นล่ะ F-14 เนี่ยสามารถนะครับผมติดจรวด AGM-65 Maverick ซึ่งเป็น Air to Ground Missile นะครับผมเอาไว้ใช้จัดการกับเป้าหมายยานเกราะศัตรูหรือเป้าหมายภาคพื้นต่างๆเนี่ยใช้ได้หมดเลย หรือถ้าอยากได้อาวุธที่มันแรงกว่านั้นเนี่ยก็ต้องเป็นระเบิดแล้วล่ะครับ ระเบิด Mark 82 และ Mark 84 ซึ่งก็เป็นระเบิด General Purpose Bomb นะครับผมสามารถใช้งานได้หลากหลายวัตถุประสงค์ หรือถ้าต้องการความแม่นยำสูงเนี่ยพวก LGB หรือว่า Laser Guided Bomb เนี่ยระเบิดนำวิถีเนี่ยนะครับผมก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกัน ก็ฟังดูแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยถูกไหมทีนี้มาดูสนนราคาของมันกันดีกว่า ราคาของ F-14 เนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีนะครับผม range ตั้งแต่ลำละ 29 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไปจนถึง 80 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนะครับผมว่าเป็นรุ่นไหนตั้งแต่ F-14A จนถึง F-14D และก็ขึ้นอยู่กับว่าผลิตและก็ซื้อนะครับผมในช่วงไหน ถ้าเป็นช่วงปี 1970 ก็คือช่วงแรก ๆ ที่มันถูกเอามาใช้งานเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ลำละประมาณ 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมาสรุปโดยรวมเนี่ยเครื่องบินลำนี้เนี่ยถูกจัดว่าเป็นเครื่องบินที่อยู่ top class เลยนะครับผมในยุคนั้นเป็นเครื่องบินที่แพงมากๆ และสหรัฐเนี่ยก็ไม่ได้ขายกับทุกคนนะ มีแค่ประเทศเดียวเลยนะครับผมที่นอกจากกองทัพเรือสหรัฐเนี่ยที่จะมีสิทธิ์ได้ครอบครองเจ้า F-14 ลำนี้ และครอบครองมากถึง 80 ลำในตอนแรกเลย นั่นก็คืออิหร่านของเราเนี่ยแหละ ทีนี้ก็ได้เลิกเข้าสู่คำถามของเรากันสักทีนะครับว่าทำไมอิหร่านซึ่งมองสหรัฐเนี่ยเป็นศัตรูอันดับหนึ่งและสหรัฐเนี่ยก็มองอิหร่านเหมือนกันนะครับว่าเป็นศัตรูเช่นเดียวกันเนี่ยทำไมถึงได้มีเครื่องบิน F-14 อันเลื่องชื่อลำนี้ด้วยคำตอบของมันเนี่ยก็ไม่ได้ซับซ้อนเลย มันคือเรื่องของ relation นะครับผมหรือความสัมพันธ์ของอิหร่านและอเมริกาก่อนหน้ารัฐบาลชุดนี้นั่นเอง ย้อนกลับไปในช่วงปี 1950 กว่าๆเนี่ยเรียกได้ว่าสหรัฐกับอิหร่านเนี่ยนะครับผมเคยเป็นพันธมิตรที่แบบสนิทกันมาก เพราะตอนนั้นเนี่ยสหรัฐได้เข้ามาแทรกแซงการเมืองของอิหร่านนะครับจากการที่ทางสหรัฐและอังกฤษเนี่ยได้รวมหัวกันเข้ามาวางแผนนะครับผมทำการรัฐประหารรัฐบาลที่นำโดยนายกรัฐมนตรีโมฮัมเหม็ดโมซาเดกและสถาปนานะครับผมแต่งตั้งพระเจ้าชาโมฮัมเหม็ดรีซาพาลาวีขึ้นมาเป็นผู้นำประเทศและผู้นำรัฐบาลแทนก็คือเปลี่ยนจากระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับผมกลายมาเป็นสมบูรณาญาสิทธิราช และก็เป็นเพื่อนรักกับอเมริกาเลยอเมริกาเนี่ยได้ทำการช่วยเหลืออิหร่านเนี่ยหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นทางเรื่องการทหารหรือว่าเรื่องเศรษฐกิจก็ตาม ซึ่งเรานะครับผมถ้าเกิดไป search ดูนะอิหร่านในช่วงประมาณปี 1970 เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าคนอิหร่านเนี่ยเขาเปิดกว้างกับวัฒนธรรมตะวันตกมากๆผู้หญิงแต่งตัวเท่ๆใส่ยีนนะครับผมก็คือคนละเรื่องกับปัจจุบันเลยถ้าเรามาดูปัจจุบันเนี่ยผู้หญิงอิหร่านคือต้องใส่ฮิญาบปิดหน้าปิดตากันหมดเลยแต่ก็เรียกได้ว่าก็ได้เกิดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นนะครับผมในปี 1979 นั่นก็คือเหตุการณ์ปฏิวัติอิหร่านนั่นเองอายาตุลเลาะห์โคไมนีเนี่ยนะครับผมได้ทำการปฏิวัตินะครับผมโค่นล้มราชวงศ์พาลาวีและก่อตั้งสถาปนาสาธารณรัฐอิสลามิกแห่งอิหร่านขึ้นมาในปีนั้นนั่นเนี่ยนะครับผมทำให้อิหร่านเนี่ยเปลี่ยนนโยบายทางการต่างประเทศและมุมมองต่อวัฒนธรรมตะวันตกเรื่องความสัมพันธ์ตะวันตกเนี่ยว่าเป็นเรื่องชั่วช้าคือเรียกได้ว่านะครับผมจากเพื่อนรักอเมริกากลายเป็นโคตรเกลียดอเมริกาไปเลยซึ่งทีนี้เนี่ยนะครับผมเราย้อนกลับมาในช่วงของรัชสมัยของพระเจ้าชากันซะหน่อยนึงอย่างที่เราได้บอกว่าทางสหรัฐเนี่ยนะครับผมโอ้โหช่วยเหลืออิหร่านนะครับผมในแทบจะทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องทางการทหารจุดนี้เนี่ยแหละครับผมนี่เป็นจุดที่ทำให้สหรัฐเนี่ยตัดสินใจยอมขายเครื่อง F-14 ให้กับกองทัพอากาศอิหร่านโดยที่ดีลตอนแรกเนี่ยทำไว้นะครับผมคือ80 ลำก็ได้มีการนะครับผมผลิตแล้วก็ส่งทยอยมาเรื่อยๆทยอยส่งมานะครับผมจนถึงลำที่ 79 แล้วเผอิญนะครับผมได้ถูกอายาตุลเลาะห์โคไมนีเนี่ยมาล้มอำนาจซะก่อนและสหรัฐเนี่ยนะครับผมก็ได้ฉีกสัญญายกเลิกนะครับผมการส่งเครื่องบินรบให้กับรัฐบาลของโคไมนีและก็คว่ำบาตรทางการค้าด้วยอีกต่างหากไม่ส่งอะไหล่ทางการทหารให้เลยนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไหล่เนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยนะครับผม F-14 เนี่ยก็ถูกจัดว่าเป็นเครื่องบินสมัยใหม่สุดๆอยู่ใช่ไหมจะทิ้งไปเปล่าๆเนี่ยก็เสียดายนะครับกองทัพของสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านเนี่ยเลยตัดสินใจนะครับผมยังคงเอา F-14 เหล่านั้นเนี่ยประจำการอยู่และใช้งานนะครับผมก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดสหรัฐเนี่ยมีสงครามกับอิหร่านในตอนนั้นเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นนะครับผมศึกระหว่าง F-14 บนท้องฟ้าของ2กองทัพก็เป็นได้เหมือนกันซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับผมทางกองทัพอิหร่านเนี่ยก็ยังประจำการนะครับผม F-14 มาจนถึงประมาณช่วงต้นปี 2000 และก็ค่อยๆถูกปลดประจำการนะครับผมเก็บเป็นเครื่องบินสำรองในคลังไว้ซึ่งเหตุผลที่ต้องปลดประจำการเครื่องบินพวกนั้นเนี่ยก็แน่นอนนะครับผมว่าเหตุผลหลักๆเลยเนี่ยไม่ใช่ว่ามันเก่าเกินไปหรืออะไรหรอกนะครับเหตุผลหลักเนี่ยมันคือมันไม่มีอะไรแล้วต่างหากไม่ใช่ว่าเป็นเพราะการคว่ำบาตรทางการค้ากับอิหร่านนะแต่ว่าคือเครื่องบินรุ่นนี้มันเก่าเกินไปสำหรับกองทัพสหรัฐแล้วจริงๆเลยไม่มีลายการผลิตอะไหล่ขึ้นมาเพิ่มแล้วนะครับอิหร่านที่ผ่านมาเนี่ยก็คืออาเสียตรงไหนก็ซ่อมตรงนั้นแต่ก็แน่นอนนะครับผมมันไม่ใช่จะซ่อมได้ทุกอย่างบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องใช้อะไหล่ใหม่ถูกไหมซึ่งถ้าไม่มีอะไหล่ก็แปลว่าซ่อมไม่ได้นะครับค่อยๆพังไปทีละลำทีละลำซึ่งเราก็ได้เห็นนะครับผมตัวอย่างของสงครามสมัยใหม่แล้วว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่ากองทัพต่างๆเนี่ยจะเอาอาวุธใหม่มาใช้อย่างเดียวอาวุธเก่าเนี่ยก็มีประโยชน์ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ make sense นะครับผมที่อิหร่านเนี่ยก็ยังคงเก็บ F-14 เหล่านั้นไว้ใช้หากยุทโธปกรณ์มันขาดแคลนขึ้นมาหรือเกิดสงครามอะไรขึ้นมานะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยนะแล้วก็เป็นการตอบคำถามได้แล้วแหละว่าทำไมอิหร่านที่เกลียดสหรัฐนักหนาเนี่ยถึงมีเครื่องบินนะครับผมของสหรัฐประจำการอยู่หลายสิบลำทุกคนคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับก็ลองแสดงความเห็นกันมาได้เต็มที่เลยวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แหละครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดู ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลย ซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆ จากหลายสายงานอาชีพมากๆเลย ตั้งแต่การเขียนโปรแกรม การตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละ จนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวัน เรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ ตามความต้องการของตัวเองเลย ซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด 50% สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจ 1 ปี เรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้ จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย 9,948 บาท แต่เราให้ส่วนลดไปเลย 50% เหลือเพียง 4,974 บาทเท่านั้นเอง เพียงแค่คุณใส่โค้ด AFFX History W นะครับผมตามนี้เลย ก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันที หรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด AFFX History W1 ลดไปเลยนะครับผม 100 บาทจากคอร์สไหนๆก็ตาม คุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆ อยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากการเพียงที่นี้แล้วกัน ขอบคุณมากเลยครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ